ตู้เย็นที่บ้านได้เวลาละลายน้ำแข็ง มันไม่มีปุ่มละลายน้ำแข็งนะคะเพื่อนๆ ต้องใช้วิธีปิดสวิตช์ตรงนั้นเนาะ แล้วก็เอาอาหารทุกอย่างออก แล้วก็เอาถาดมาไว้ตรงนี้ ก็ผ้ามารองตรงนี้เผื่อเปียก แล้วก็เดี๋ยวจะเอาน้ำร้อนมาใส่ในถาด
You can watch Mummy from up here.
นี่ก็ให้ไอน้ำร้อนเนาะช่วยให้มันละลายได้เร็วขึ้น นี่ก็ปล่อยทิ้งไว้ค่ะ เดี๋ยวมันละลายเสร็จเราก็มาเมี้ยนน้ำกับน้ำแข็ง ระหว่างนี้ก็ดูไม่ให้แมวเข้ามาใกล้ น้ำร้อนเดี๋ยวก็ลวก เนี่ยค่ะ เป็นตู้เย็นแบบไม่มีรุ่นไม่มีปุ่มละลายน้ำแข็งค่ะเลยต้องทำแบบนี้ รุ่นโบราณแล้วบ้านหลังนี้มันอายุเกิน10 ปีแล้วค่ะ ก็สร้างมากับข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้ก็มีอายุประมาณนั้นละ มาริโอไม่ต้องเลยนะเดี๋ยวก็เป็นแมวลวกหรอกเป็นแมวลวกจับจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกินเลยนะเนี่ยไปไกลๆเลย ดูใน YouTube เขาบอกว่าห้ามเอาของมีคมไปขูด บ้านโอมีวัยรุ่นใจร้อน เถียงโอคอเป็นเอ็นเลยบอกไม่ใช่ของมีคมมันเป็นพลาสติกเนี่ยนั่งขูดใหญ่เลยได้ลูก
No, no privacy is there, Mario?
ต้องย้ายห้องน้ำแมวออกมาข้างนอก ระหว่างรอช่องน้ำแข็งละลาย เอ๊ะ เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ดูสิอก3 ศอกแล้วเนี่ย โอ้โหอกใหญ่จังเลยอุ้ย กว่าจะเสร็จ
Like the third or fourth empty we've had.
เนี่ย กว่าจะเสร็จ ต้องรีบทำ เพราะว่าเดี๋ยว
Finished?
อาหารช่องข้างบนจะนั่น I think yes finish I will clean it.
จาก defrost ช่อง freeze เสร็จเราก็นั่ง
Full English.
กินอาหารเช้าและเที่ยงนะคะ นี่ของโอ
Bye. What?
ตอนบ่ายโมงจะบ่ายสองละอีก20 นาที แล้วก็มีน้ำลำไยต้มเอง Bon appétit.
Thank you.
The baby's mum left him in this intensive care area and went to call her husband. They thought their son was in safe hands with Nurse Letby. But a short
และคลิปวันนี้ก็เป็นคลิปวันที่ 19 สิงหานะคะ เราสองคนไปทานอาหาร Taste Menu ที่ Hjem <laughs> เป็นภาษาเดนิชนะคะ HJEM Hjem มันแปลว่าบ้านค่ะโออาจจะออกเสียงไม่ถูกนะ เพราะโอไม่รู้ภาษาเดนิชเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านเนาะ เราสองคนเคยมาดินเนอร์ที่นี่แล้วครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนั้นไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ เพราะว่าบรรยากาศในร้านมันเสียงดัง เราคุยกันแทบจะไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าอาหารนะอร่อยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อิ่มแปร่เลย วันนี้เป็นโอกาสพิเศษก็คือฉลองโอปิดเทอม แล้วก็อีกไม่กี่วันโอก็จะเปิดเทอม ประมาณว่าฉลองส่งท้ายวันปิดเทอม <laughs> ก็เลยพากันมากินอาหารอะไรที่แบบมันอร่อยอร่อยอะไรเงี้ย ก็เลยจองแล้วก็มากินกันที่เฮเจียมนะคะ <laughs> โอ๊ยกลัวออกเสียงไม่ถูก อาหารที่นี่จะเป็นแบบคำเล็กๆแบบนี้ค่ะ เป็นประมาณเหมือน taste menu ค่ะเพื่อนๆ ก็คืออารมณ์ประมาณแบบว่าเวลาเราไปกินอาหารในร้านอาหารที่มันมีเมนู มีแต่อะไรอร่อยๆ คือมันก็กินหลายอย่างไม่ได้เนาะ เพราะมันจะอิ่มเกินไปเนาะ ก็ต้องเลือก main course อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าอาหาร dessert อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือ starter อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ ไอเดียคอนเซปต์ของ Tasting Menu ก็คือ คุณได้กินหมดเลยทุกอย่างในเมนูก็คือมันจะมาเป็นคำเล็กๆ มาเป็นขนาดเล็กๆ คือเราสามารถได้ลิ้มลองลองกินหลายๆ รสชาติไล่ไปตั้งแต่starter main course จนถึง dessert เลยวัตถุดิบที่เขาเอามาใช้ก็จะเป็นแบบวัตถุดิบที่มีอยู่ในฤดูกาลนี้ค่ะ พวกผักพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ มีอันนึงเลยที่เป็นไฮไลท์ก็คือเป็นนกค่ะเพื่อนๆ นกที่เพิ่งอนุญาตให้ล่าได้ในฤดูกาลนี้เมื่อวันที่ 12 สิงหาค่ะเพื่อนๆ ก็บรรจุอยู่ในเมนู main course ด้วยค่ะ อาหารอร่อยทุกอันค่ะเพื่อนๆ เมนูอร่อยทุกทุกเมนูเลย มาเป็นคำเล็กๆ เหมือนอาหารไหว้เจ้าเพื่อนๆ <laughs> คือด้วยความที่แบบว่าถ้ามันมาเป็นแบบจานใหญ่เป็นขนาดปกติเหมือนอย่าง main course อย่างนี้เนาะเราก็คงจะไม่สามารถได้ลองกินได้ทุกเมนูไงเออคอนเซปต์มันก็คือให้เราได้ลองกินทุกเมนูทุกอย่าง คือโอชอบมากเลยคือมันทำให้เราได้กินหลากหลายอะเนาะแล้วก็วัตถุดิบมันก็เป็นในฤดูกาลนี้อย่างเนื้อปลาอย่างเงี้ยพวกผักใบหญ้าต่างๆ ดอกไม้ที่เอามาใส่อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นตามฤดูกาลนะเพื่อนๆ มันอร่อยอร่อยมาก แล้วก็เครื่องดื่มที่โอสั่งดื่มนะคะ ก็จะเป็นเครื่องดื่มแบบไม่มีแอลกอฮอล์เป็นแบบ soft drink ที่มันจะแบบล้อไปกับอาหารที่โอกินแต่ละเมนูเนาะจนไปถึง dessert เลยถึงของหวานเลยค่ะ ก็จะเป็นพวกผลไม้กับดอกไม้ตามฤดูกาลเลยค่ะเพื่อนๆ เหมือนอันนี้นะคะ ขนมปัง sourdough ก็เป็น sourdough ที่เขาใช้แบบใช้หัวเชื้ออันเนี้ยที่เขาโชว์ค่ะ เป็น30-40 ปีแล้วเพื่อนๆ คิดดูดิทำขนมปัง sourdough นี้มาแบบมานานมาก แล้วก็อันนี้เป็นเมนูไข่ของสัตว์นะคะโอ้ยก็จำไม่ได้เป็นไข่ของกวางหรือวัวหรืออะไร โอ้จำไม่ได้เพื่อนๆ พอตอนสุดท้ายเขามีให้เมนูมาอยู่นะคะเพื่อนๆ โอ้ก็ไม่ได้อ่านเลยอะไรเลยเมนู ถ้าเป็นอะไรเกี่ยวกับการอ่านโอก็จะไม่อ่านเลยค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ก็คือนกที่เขาให้ล่าได้ในฤดูกาลนี้ค่ะ แล้วนกชื่ออะไรโอก็ไม่รู้เพื่อนๆ โอ้คือกินอย่างเดียว แล้วก็enjoy กับรสชาติอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนท้ายของคลิปโอจะใส่เมนูให้เพื่อนๆดูนะว่าเมนูเป็นอะไรบ้าง อันนึงเคล็ดลับของร้านอาหารแห่งนี้ที่เขาได้รางวัลมิชลินสตาร์ว่าด้วยการที่เขาให้เมนูเราตอนจบด้วยแหละ <laughs> คือถ้าไปที่อื่นนะเพื่อนๆเขาจะมีเมนูวางให้เลย แล้วก็เราก็จะดูเมนูไล่ตามไปได้เลยว่าต่อไปมันจะเป็นอะไรอะไรจะมาเสิร์ฟต่อไปเนาะ แต่อันนี้คือเขาให้เมนูตอนเรากินเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ คือเขาปล่อยให้เราจินตนาการให้เราคิดตามกับเชฟ เวลาที่เชฟมาเสิร์ฟอาหาร เขาก็จะ present แต่ละอาหารแต่ละอันที่เรากินว่าได้มาจากฤดูไหนไปได้มาจากฟาร์มไหนแถวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ โอว่ามันเป็นเคล็ดลับที่ดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเป็นคนเขียนเมนู ให้เราจินตนาการตามไม่ถูกอย่างเงี้ยคำสวยหวานสวยหรูอะไม่ถูก เขาก็ตกม้าตายในชื่อเมนูได้โอว่าดีมากที่เขาให้ตอนจบ อันนี้ก็เริ่มเป็นเมนูของหวานแล้วนะคะ เมนูของหวานก็แบบอร่อยทุกอันเลยเพื่อนๆเมนูของหวานมี2เมนู แล้วก็ปิดท้ายด้วยถาดของช็อกโกแลตพวกขนมหวานเป็นคำๆน่ะ ช็อกโกแลตนะเพื่อนๆ ซึ่งแบบ แต่ว่าทริปนี้ไม่อิ่มแป้เหมือนครั้งแรกเพื่อนๆ ครั้งแรกที่โอมาตอนนั้นนะอิ่มแป้มากจนโอแบบว่า กินขนมหวานไม่ได้หมดนะต้องให้ฮิวช่วยกิน แต่ว่าครั้งเนี้ยโอกินได้หมดแล้วกลับไปบ้านโอยังหิวอยู่เลยเพื่อนๆ <laughs> ข้อไม่ดีของ Tasting Menu ก็คือตรงนี้แหละเพื่อนๆ คือ at the end ยังหิวอยู่
โอจะเริ่มจากตรงนี้ เอาให้ไม่เหมือนฮิว ฮิวเริ่มจากตรงโน้น นี่เป็นช็อกโกแลต liqueur อืม look like mini donut มาแล้ว ค่าเสียหาย
นี่นะคะก็คือหน้าตาเมนูเนาะ พอออกมาได้รับเมนูแล้วก็ถึงบางอ้อว่าอ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงปริ้นให้ทีหลัง หนึ่ง เขาเขียนเมนูแบบไม่ได้ใช้คำวิลิศมาหราอะไร สอง มันมีรายการเครื่องดื่มที่โอดื่มอยู่ในนั้นด้วย เพราะว่าพอลูกค้ามานั่งเขาไม่รู้ไงว่าลูกค้าจะดื่มแบบว่าเป็นไวน์หรือจะเป็น เครื่องดื่มแบบไม่มีแอลกอฮอล์เหมือนที่โอดื่มอะค่ะ เพราะว่าเขาจะออกแบบไวน์หรือเครื่องดื่มเนี้ยให้มัน match กับอาหาร แต่ละคอร์สแต่ละคอร์สที่เขามาเสิร์ฟนะเพื่อนๆ
เรียบร้อยนะคะ ได้ประสบการณ์ที่ดีมาก
เราสองคนจ่ายเงินซื้อประสบการณ์ค่ะเพื่อนๆ คงกินอย่างนี้บ่อยๆไม่ได้หรอก <laughs> เพราะว่าไม่ใช่คนรวยค่ะเพื่อนๆ คือเราแค่ซื้อประสบการณ์แล้วก็ซื้ออะไรที่มัน enjoy ช่องปากของเรา <laughs> ก็เป็นการฉลองปิดเทอมของโอค่ะ เดี๋ยวก็จะเปิดเทอมกลับไปทำงานอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ เราสองคนก็มีความเห็นเดียวกันนะเพื่อนๆว่าสนนราคาเงินเท่านี้นะ ถ้าเราไปกินอาหารแบบที่มันเป็นขนาดปกติตามร้านอาหารทั่วไป ดีกว่าจะ enjoy กว่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการได้ประสบการณ์ดีๆ ให้เขาเสิร์ฟให้เขาบริการเราอะเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาดูช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่ vlog ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย